สิบเก้าว่ะ
ค่ะปู่
บ่มือคักเนาะข้างข้าวเก้าของดูยืมค่ายก็ได้ปกติอีนั่งแตงโมคือบ่รุดรอยหรือเอองวดนี้ข้าวเก้าว่าฉันยืม
ครับปู่
ซาวเก้า
งวดเนี่ย
อืมชุดอนาถาชุดนี้
ครับ
อัลบั้มชุดอนาถาพอ ขอยังพอ ขอต่อขึ้นต่อห้อนก็ว่าฉันอีนั่งแตงโมว่ะมือแค่นี้แหละขอขอรอดเรื่องอือพอตายแค่แน่นอนเด็กก็บ่คือขออาหารการกินก็ว่าค่ะไม่ถึงยากไม่ถึงยากยังเริ่มช่วงบ่ายสามพ่อท่านบ่ละบ่ายสาม
คนละใบ
ท่านครับปู่
อืมเนาะพ่อท่านคำไปแล้วเนาะ
ครับ
ไปหาคือปูคือป่ามาคือดูคือกินกันทั่วข้างบ่มือได้ก็ได้เออจอขึ้นจอห้อนให้นั่งแต่งโม่จักหน่อยเนาะ
ครับปู่
อืมจักสิบเก้าละปะ
สิบเก้า
เออเดี๋ยวสิบเก้าคือเก้าละแตงโมเออ
จ้าปู่
อืมบ่นี้ไปใช้ดอกมันตายอยู่นี่แหละอืม
จ้า
อืมเอาให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยแล้วเด้อเอาให้ได้ก็ขึ้นนะแตงโมสิบเก้าสิบเก้าอืม
สาธุ ของลูกค่ะ
สิบเก้าใช้แค่เป่าสิบหกเด้ออืมอืมของผู้ใด
อืม
ของลูกค่ะ
เออของอื่นยังน้อยขอกลับคารวะเออขอถูกขอรับขอถูกขอหมันขอสุขภาพแข็งแรงขอสะสมขางบุญเออว่าจะอีหยังบ่มาวุ่นวายวุ่นวายกับเป็นพ่อเราพ่ออีหยังก็ตามหัวมันดูน้ำอีพ่อนั่นแหละว่าจะถือคือเงินจะมาขอดูได้ว่าค่ะอืมอ้าวเออเดี๋ยวสิควันค่ายให้ดอกอืม
สาธุ
เออคือเฮ็ดให้อีนางนางว่าหายตัวได้เขาบอกเรื่องเรื่องอื่นนั่งพอบ่
<laughs>
เสกให้หายตัวแต่ของกู
ยืม
เห็นดีอยู่ครับ
มือข้างเดียวคืออำพรางบ่ให้มันเห็นแม่มันอืมอีนางอย่างน้อยย่างกายกว่ามันก็บ่เห็นนะเรื่อง
ครับปู่
บางตามันจะขันเขาเนาะ
ครับ
มือแผนพอมือแผน สำเร็จอีนางอย่างน้อยเดี๋ยวหายตัวได้อืมบอกเสียเออว่าหายได้ตัวเอาผ้ามาบังไว้เออแม่มันย่างไปกะบังไว้งั้นแม่มันหนีกะผ่าออกว่าใช่อันนี้คือการหายตัวหรือ
ครับปู่
เออเนาะ
ครับ
อ่ามาทางนี้อืมอันนี้ของใคร
เอฟ ซี จากปู่
เอฟคือผ่านมาทางช่องบักเขือเออขณะนี้ลูกลูกนี่ก็ยังไม่จ่ายขณะนี้เจ้านี่ก็ยังไม่มาทวงว่าคันว่าเขาจะเรียกออกว่าคันเออใช้คุ้มขังบุญได้แค่นี้แหละพอเองเนี่ยบุญแค่นี้แหละเพราะว่าเขาจ่ายเงินบ่ทั้งหมดว่าคันเนาะ
<laughs> ครับปู่
อ้าวไม่เป็นไรอ้าวให้ลูกร้านมือโคกมือรับมือโคกมือไว้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะเอาจะเริ่มจะเริ่มอันนี้ของใคร
คุณวราจ้ะปู่
อันนี้นอชอกุลวราวงศ์จะป่าร่วมบุญกับคือพ่อมาอืมอ่าหามือโขกมือราบมือโขกมือหมานอืมเครื่องมือโจ๊กบ่ แค่มือตัวไปนะกูมาล้างมือหนึ่งมาใหม่อากาศดีแล้วนะ
บ่ทัน
มาเลยวันนี้จัดผ่านผ่านผ่านเออมาโรดหมายเลขเก้าละสิบเก้าคือเก้าแล้วนะอืมมาโรดอืมสิบเก้านะมาโรดอืมเนาะ อีกแล้วอีกพออีกแล้วอืม เออนางเอกก็ใช้พวงหูนางพร้อมกับอีนางวิไลวันก่อนๆวันนี้ไม่มีติ๊บนะอืมไม่แต่จะได้ให้ติ๊บพ่ออืม
<laughs> ครับปู่
ถามว่าเออนางกอกอยกับบอกคือเออจะมือโคกมือราบมือโคกมือมันมือขอแข็งเบิ่งหายว่ามือถามหาโคกหาราบมือแข็งแน่นอนมือเป็นงั้นคือมือโคกมือราบมันคือราบมากินเออกับกับบักฮุงว่าค่ะ
<laughs>
เออกับดูไก่บ่ เป็นงั้นคือคือดูไก่คือว่าคือเนื้อมากมาก คือคือป่างานเกิน
แม่น
โอ้ยคือดูไก่มาก คือเก๊กแขนเปิดเฉยมึงดูเรื่อง
ครับปู่
คือคือเนาะอืม โอ้ยพอเพื่อหมูเพื่อหมาจะว่า
แม่นอยู่
ไปยัดกับว่านั่นน่ะเนาะอืมถ้าผู้อื่นเอามาเนื้อเอาว่าค่ะกินก็เนื้อมั่ง เออให้กับเขาคือ พ่อเพื่อหมูเพื่อหมาคือโค้งมันนี่แหละ หัวก็เคยพ่อให้ข้างแล้วก็เอา
มาแล้วก็ยังโมโหอยู่ปู่ว่าซื่อ
อืม อืมว่าพ่อพ่อหูจัก พ่อจักความคิด พ่อหูจักคือคือจ่ายจะบอกว่า ว่าจะขายหนาบอกแค่เออ น้องลืมเนาะ
ครับปู่
นั่นไม่ค่อยเขาขางพอ
<laughs>
อ้าวบอกแค่เออเนาะอืม
มันเคยเสียปู่
เอาอย่างนี้พอจะถึงตัวดูเลยพอมันบ่มือเงินพอว่าใครบอกแค่เออว่า เอาอย่างนี้จะมือเงินสดใช่ไหม
ครับปู่
จัดเร็วจัดด่วนจัดไปเลยช่วงบ่ายๆเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเนาะ
เก้าเจ็ด
สาธุสาธุปู่
เก้าเจ็ดอืมเอาไปชื่อเนี่ยมาชูเด้อ
ครับปู่
เก้าเจ็ดเด้ออืมได้ชูลูกดอกหน่อยนะ
ให้เสี่ยเอกซื้อเนื้อมามาจุติปู่
ซื้อเนื้อ
อืมคือเนื้อเริ่ม
ครับ
แล้วว่าบ่ช่วยคือเนื้อคือเนื้อ
ซื้อเนื้อ
ไม่ได้คือเนื้อเริ่มคือเนื้อ เรื่องมันคนประเทศอย่างเนาะ มันคือเพี้ยนก็หมูแต่เริ่ม เริ่มเพี้ยนตั้งหมู่บ้านบ่ลูก
ครับปู่
เริ่มเพี้ยนเขียนเริ่ม
เริ่มเปลี่ยนแต่บ่ายสามกว่าครับปู่
ว่าสิเต้นใช้กล่องเงาพอคักคัก
ก้าวขาบ่ออกปู่
กูลอยทั้งที่แล้วเลยว่ากูถือกล่องยางผู้เดียวเลย
กล่องกล่องจะไป
เพราะว่าเขาบอกยืมมันเปิด เกาหัวงอก จะคือชุดอะไรไป ดูหันนะเออ โอ้ยืมโอ้ยืมพอกันเรียกว่ากันคืออืม
ครับปู่
อ่ะเดี๋ยวก็มีโชคนะยืมเนาะ
ครับปู่
เออวันนี้พ่อจะให้โชคให้ราบให้โชคให้ไม้เออให้ได้กินได้ค่าน้ำมูดูหรออืมบ่ปล่อยให้จ่ายต่อยืม
ครับปู่
ร่องจะเดินก็คือไม่ถึงเดินจังน้ำหรือถึงหอนจังไฟกันดอกว่า จะร่องดูแล้วแล้วพอรถมันถึงเหมือน ร่องไปร่องมาเหมือนหอดรถเหมือนหอดบ้านบัดนี้ว่าค่ะคือย่างเอาบ่ได้ย่างหรอกยืมใจเย็น เออให้เขาไปก่อนมันผ่อนคลายผ่อนคลายอืม
ครับปู
มันก็จะคือง่ายคืออืม ก็เต็มคือกากามาเอางา จากว่าเริ่ม
ครับปู
เรื่องนั้นกับมือหัวมือหางกันมาคนเฮาว่างแผนการถึงตัวคือออกรบบกมือน่ะนะเริ่ม
ครับปู
อืมมันมันธรรมดาเด้อ เออต้องว่างแผนก่อนถึงตัว คือไม่ใช่ง่ายๆคือเอาโป๊ะโป๊ะโป๊ะคือคู่ว่ามันเป็นไปบ่ได้เริ่ม
ครับปู
ผู้เขาขายเขาก็เป็นคนเริ่มเขาบ่ได้เป็นลิงเริ่ม มือหูพอมือตาพอเริ่ม
ครับปู
มือหัวสมองพอ
สามหนึ่งเก้า
เขาก็ต้องมือหัวคือกันเริ่ม
สามหนึ่งเก้า
มันบ่ธรรมดา
สองบาท
เอองวดถึงมานี่เริ่ม
สามร้อยสิบเก้าบาท
ครับ
งวดถึงมานี่เขาบ่กันดอกเริ่ม
บ่กันบ่ปู
เขาขี้เกียจพอหลาย
ครับ
เขาว่าเขาหมดหลายหลายจำมือน่ะ
ครับ
กูเข้าเสียเด้อปู่ตาว่าค่ะ จัดก็เริ่ม มันพอเบารุ่นเขาเขาบ่เสียเริ่ม
ครับปู
งวดถึงมาเริ่มเริ่ม
ครับ
จัดเลยเต็มที่เลยเริ่มเด้อ
ครับปู
หาเกิดอืม
สา ธุสาธุปู
หาเกิดเริ่ม
หาเจ็ดมันบ่ปู
เออเขาบ่เสียพอหรอกเริ่มจัด
ครับสาธุสาธุปู
หาเกิดตัวเดียวเลยเริ่ม
ครับ
เออหลอนจังคือละเริ่มหลอนเอาเริ่มเด้อ
ครับปู
เออเขาบ่ยานเลยประทับปู่ตาปล่อยเรื่องมาคาว่าว่ากันแม่นเริ่มพอปล่อยอื่นหรือพอปล่อยหลาย
ครับ ครับปู
เออวันนี่พ่อคือเฮ็ดถึงเขาอืมเขาบ่พังหรอกคือเขาคือแบบพ่ออืม
ครับปู
พ่อก็โอ้ นี่คือแผนเนาะอืม ลืม
ครับ
คันคือหาเก็บแต่จะบอกคนก็ลืมเด้อ
ครับปู
เก็บไว้ก็ลืม
ครับ
อย่าให้มันหายไปเขา ถามว่าพ่อคือเบ้าอีกบ่หาเก็บเบ้าพ่อคือเบ้าคู่มือก็ลืม
ครับปู
คนบ่เคลียร์อยู่แล้วเพราะว่า พ่อบอกเป็นตัวมันบ่ออกเขาว่า
ครับปู
อืม พ่อก็คือบอกก็คืออะ มือใดก็คือบอกหาเกิดหาเกิด งามเลยออกมาอย่าโทษพ่อก็แล้วกัน อย่าว่างั้นแล้วกูบ่ได้ยินห้ามว่าแล้วลูกเพราะว่าพ่อบอกให้ฟังคู่มือ ห้าเกิดห้าเกิด พ่อคือบอกก็คืออะไรเรื่อง
ครับปู
ถามว่าออกบ่ออกก็แล้วแต่มัน แต่ว่าพ่อก็คือบอกห้าเกิด ลูกร้านจะได้ตัวเดียวพ่อก็คือห้าเกิดเพราะนั่นแหละเรื่อง
ครับปู
เราจะพัดคือเอาบอกก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
อืมคัดพ่อบ่บอกก็คือเมื่อคู่จังก็บ่คือเด้อ
ครับปู
ห้าเกิดพ่อก็คือว่า เออนักเรียนอืมตบมือให้ครูหน่อย สำเร็จเยี่ยม สำเร็จ เออการวางแผนเนาะเนาะ
ครับปู่
อืมห้าเจ็ดห้าเจ็ดอืมเออผู้ใดก็ว่าปู่ตาบอกร้ายกว่ากูจังว่ากูเช่าเชื่อเดี๋ยวว่าค่ะอืมตัวแรกมาออกกูตัดออกตัดออกนางบอกหาเจ็ดบอกแปลงไปจ้างกับบ่ออกกูจ้างกับบ่คือกูคือเล่าเบาปัญหาว่าค่ะกูมักว่ามึงปัญหากับปู่ตานั่นแหละว่าค่ะว่าอืมขั้นตรงๆแล้วจ้างกับบ่ให้คือเพราะว่ามันเขาพรรษาว่าขั้นเริ่ม
ครับปู่
มันดีหลายนั่นน่ะอืมก็ร้องเบิ่งงวดเนาะ
ครับปู่
งวดที่มานี่เริ่ม
ครับ
จังได้ก็ออกเถอะแน่นอนเริ่ม
สาธุสาธุครับปู่
ออกวันที่หนึ่งนะเริ่มออกแค่เริ่ม
<laughs> แม่นอีหลีล่ะปู่
อืมเริ่มว่าบอก
ครับปู่
บางหันพ่อก็บอกว่าออกสิบหกก็ออกว่าอะไรเริ่มสิบหก
ว่าหันจะออกสิบหก
ออกอีหลีปู่ออกแท้ครับ
ออกแค่แน่นอนบอก ออกวันที่สิบหกอีหลีเลย
ครับเวลาบ่เปลี่ยนซ้ำปู่ตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเริ่มยังว่านี่แหละพ่อบอกจะมือจะหมองแมงเริ่ม
ครับวาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีปู่
งวดที่มากก็ออกคักออกไงยังว่า
มีถึงหนึ่งมีถึงหก
ครับปู่
ห้าเจ็ดนะเริ่ม
ครับ
มันออกหูจักบ่ออกมือแล้ววันที่หนึ่งเลิกออกนะวันที่หนึ่งเริ่ม
ครับปู่
มาเปิดกันข้างมันจางก็บ่ไปออกวันที่เก้าสิบมันออกวันที่หนึ่งเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับปู่
เออจางก็บ่ออกวันที่เก้าสิบจางก็บ่ออกวันที่เก้าสิบอืมมือไหนพ่อก็สิบอกหาเจ็ดหาเจ็ดอืมมันก็ถือออกวันที่หนึ่งจางก็บ่ออกวันที่เก้าสิบแม่นบ่บอกเสียเออ
ครับปู่
ไปไปอืมข้อขาดจะคนละลูกเอ้ย
<laughs>
บอกแค่เออแค่ยืมอืมข้อขาดเนาะ
ครับ ครับปู่
บ่เป็นหยังปล่อยมันข้องั้งก็ได้ลูกอืมยางคือจังคือจังไก่ไก่ห่างอยู่คือข้อตกหมอนไปแล้วทันยืม
บ่เป็นหยังปู่
อดเอายืมอดเอา
ครับ
เออใครบ่มีอารมณ์เปิดเพลงมาคู่ฟังเลย
ครับปู่
รับรองได้พ่อเอาเด้อเอาเด้อใครพ่อเข้าเร็วเข้าเร็วว่าจังไหนคือน่ะยืมเขาว่าจังไหนคือพ่อเข้าเร็วคือเอาคู่ไปเก็บปู่วางคือบ่ยืมเขาแล้วโอ้จังมันว่าจังไหนเด้อเนาะเออข้าอยากคงกักเปิดฟังเอาเนาะ
ครับ <laughs> ครับปู่
โอเคจบข่าวเนาะ
ครับ
เอางั้นก็ว่าเบิ่งจะเรียกว่าทานก่อน
นางสงสารปู่
นั่งเขาพายเอาเออร่วมบุญกับอีพ่อสามร้อยสิบเก้านะอีพ่อโอ้มาพอดีเลยเริ่มถามเงินเก่าเริ่มมาเริ่มบ
ไม่เหรอติปู่
มันมาบอข้างมืออืม นี่เยี่ยม
ครับ
สามหมื่นเก้ามาทั้งเบอร์ราพออยู่เลยยืมมือนี่เลย
ครับ
ขนาดกูต่างประเทศยังมาทั้งเลยเห็นบ่คือนายสมภารเอาเออจากเยอรมันนะพ่อน้ำประกันบ่าเนาะ อ่าขอให้นางสมภารมือโคกมือรับมือโคกมือหมาเด้อลูกเด้อเฮงเฮงรวยๆงวดถึงมาจังเอา เอองวดนี้มันบาดเจ็บอีพอไปค่ะอืมเอาไหมไม่เป็นไรยังไม่ตายยังหายใจสบายนะลูกเนาะเออไม่เป็นไรเออนางสมภารเอาเออเอาอย่างนี้ เออบางหันบ่ได้งวดนี้เอาซะเด้อเก้าเกตนะเอาซะเด้อเก้าเกตเด้องวดนี้เด้ออืมบอกบอกนะเด้อ แต่ว่าพอบ่บอกเออ
ครับปู่
เดี๋ยวจะลูกหลานสิลืมเนาะ
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่เนาะ อ่าหมดแล้ว อ่าขอให้ลูกหลานชื่อร่วมบุญมากขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะแล้วลืมแล้วบอกจะอีกคลิปเก่านะ
สา สิบเก้าครับปู่สาธุสาธุ
อืมแล้ว อย่าลืมเด้อ แบ่งคนเด้อ
<laughs>
คลิปเก่านะแล้วลืมมาขึ้นเด้อมืออื่นน่ะอืมคลิป
ครับ
สาธุ
เก่าอีหรือได้ลืม
อีหลีติปู่
เออเอาเท่านี้
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุ
โชคมันร่ำรวยเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับปู่